ครึ่งขวดก็หนึ่งขวดเนี่ยราคาเจ็ดร้อยบาทครึ่งขวดก็คือต้นทุนอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาท
ครับ
อ่ะยี่สิบห้าลิตรนะคะ จากหนึ่งร้อยลิตรก็คือ ถ้าคำนวณนะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วกดเครื่องคิดเลขทันกันไหมเอ่ยอ่ะหารสี่อ่ะสามร้อยห้าสิบหารสี่ก็เท่ากับว่าต้นทุนในการดูแลพืชผลจำนวนห้าไร่เนี่ย ใช้ต้นทุนแปดสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์เท่านั้นเอง
ประหยัดมาก
นะ
ครับ
เลยนะลด
คุ้ม
ใช่
ต้นทุนด้วย
ค่า
ใช่
คุ้มค่ามาก
เออ
อืม
แค่นิดเดียวเอง
ต้น
ที่ว่าคุ้มค่านี่คือมันเห็นประสิทธิผลประสิทธิภาพตามภาพที่เราถ่ายทำเก็บเอาไว้เนาะ
ใช่ใช่ค่ะใช่
อืม
อ่า จากที่ต้นที่แบบใบเหลืองเจ้าของบอกว่าไง มันมันมันลาโลกแน่แล้วใช่ไหม มันจะตาย
อืม
จะไม่รอดอยู่แล้ว
แน่ๆแล้ว
มันจะ
<chuckles> บอ
นะ
ตาย
กว่า
ใช่ใช่
เป็นพวกแมลงพวกอะไรมารบกวน แล้วก็หมูมันจะตายแหล่ไม่ตายแหล่ว่างั้นน่ะ ไม่รอดแน่
อืม
ต้นส้มโอพี่เขาบอกไม่รอด
อ่ะ จากไม่รอดจากจะไม่รอดเนาะแต่ว่ากลับมาฟื้นฟูด้วยต้นทุนไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทต่อหนึ่งครั้ง คุ้มขนาดนี้ไม่ลองได้ยังไง ใช่ไหม
อืม
ครับ
ไม่หาหาไม่ได้อีกแล้ว
ใช่
อ่า
<chuckles> ไม่มีแล้ว
เป็นทั้งสาร
ประหยัดขนาดนี้
อ่า
ประหยัดขนาดนี้นะคะ
เป็นทั้งสารปลอดภัยสำหรับ
ฮะ
ผู้ที่เป็นผู้ผลิตคือเกษตรกรด้วยแล้วก็ปลายทางผู้บริโภคด้วยอืมเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะ
อ่า
จริงๆอืม
อ่ะ มีคนเริ่มสนใจแล้ว เอ้า ไหนบอกช่องทางหน่อยค่ะ
อืม อ่ะช่องทางในการที่จะเข้าถึง อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง นะครับก็มีถ้าใครดูโซเชียลก็จะมี YouTube Channel ของท่าน Dr. Gon Sukkasem นะครับหรือถ้าจะ ต้องการ ไขข้อข้องใจของตัวเองในการทำเกษตรนะครับก็ติดต่อเลยนะเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด หก สาม สอง แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ เบอร์โทรนี้เท่านั้นนะครับจะทำให้ ท่านที่มีปัญหาหรือท่านต้องการที่จะประสบความสำเร็จในการทำเกษตรนะครับจะบรรลุเป้าหมายทำเกษตรได้อย่างยั่งยืนครับ
โอเค อ่า น้องซี เตรียมบรรจุน้ำ นี่คือการบินรอบที่สองแล้วนะคะ
ครับ
อ่า
อันนี้หม้อเราสามสิบลิตรเนาะ
น้องตีพี่ขอแบตหนึ่งลูกครับ
คือโดรน ที สี่สิบ นะคะ บรรจุน้ำได้ สามสิบลิตรสามสิบลิตร
สามสิบ ครับ
แต่เนื่องจากว่าถ้าเกิดเอาบรรจุน้ำเต็มที่เนี่ยก็คือจะเปลืองพลังงานเนาะ ก็คือขึ้นไปเนี่ยกำลังดีอยู่ใช่ไหม
แล้วเริ่มร้อนนะฮะแล้วบรรทุกเยอะมันจะกินพลังงานเยอะครับ
อ่า ก็
เยอะอย่างกันนะเนาะ
แบตเตอรี่ช่วงนี้อากาศร้อนเนาะ อ่า ถ้าความร้อนสูงก็คือไม่แนะนำ หนึ่งหม้อค่ะ
หนึ่งหม้อ
จริงๆหนึ่งหม้อเนี่ยไม่หมดนะมันเหลืออีกที่ทำได้อีกแต่เพียงแค่ว่าเรา
ห้าไร่หนึ่งหม้อ
จะมีแปลงข้างเคียงที่ทำต่อเนื่องกันเราก็มาเติมน้ำเพิ่มอีกนิดเดียวเท่านั้น ถ้าเต็มถ้าเต็มถังนี้นะครับอย่างน้อยๆอ่ะเจ็ดไร่ขึ้นไปสบายๆ
อื
อืมไม่ใช่ห้าไร่
ม เจ็ดไร่แปดสิบเจ็ดบาทกว่า
ฮะ
ไร่ละสิบบาท สิบสองบาท
ครับ ก็คือเจ็ดไร่นี่หมายถึงการการที่พ่นแบบเอ่อ เรียกยังเรียกว่ายังไงอ่ะ บางคนอาจจะฝึกการพ่นไงอาจจะช้าหน่อยทำแผนช้าหน่อยแต่ถ้าเกิดคนชำนาญแล้วเนี่ยก็เกือบสิบไร่เลย
อื
ครับเพราะการทำแผนมีผลในการที่จะสิ้นเปลืองหรือไม่สิ้นเปลืองนะครับอย่างอย่างทีมงานเราเนี่ยก็ทำงานจนชำนาญแล้วเพราะฉะนั้นแล้วสิบไร่เนี่ยเราทำด้วยครั้งเดียวในการขึ้นได้นะครับ
ม อ่างั้นเอาเป็นว่าไม่ถึงสิบบาทในการดูแลพืชผลต่อหนึ่งไร่
ครับ
อ่าคุ้มค่าและเห็นผลอย่างชัดเจนอ่า
ครับ
นักบิน confirm นะคะ <laughs> โอเคงั้นน้องทำการบินต่อได้เลยค่ะ
ครับเป็นการ ให้เห็นภาพว่า สารปลอดภัยนะครับที่เราใช้ทำงานกันจริงโดรนที่พ่นมานี้ก็คือมีสาร อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งที่ตรงนั้นนะครับ จะได้เห็นว่าสารนี้เป็นสารปลอดภัยจริงๆนะครับเห็นไหมครับโดนตัวเราได้ไม่มีปัญหาครับ เนี่ยจะได้เห็น จะได้เห็นว่าสารปลอดภัยนะครับที่เราใช้อยู่มันมันมีผลนะครับในเรื่องของสุขภาพของผู้ใช้แล้วก็ส่งทอดไปถึง ผู้บริโภคนั่นเองนะครับ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งคือสารเสริมประสิทธิภาพให้กับพืช ไม่ทำหน้าที่ที่เป็นยากระตุ้นไม่ใช่ยาฆ่าแมลงนะครับไม่ใช่เชิงฮอร์โมนอะไรทั้งนั้น ไม่มีสารที่เป็นสารพิษอย่างแน่นอนนะครับเป็นสารที่เสริมเพิ่มความแข็งแรงให้กับต้นไม้ และเสริมให้พื้นดินนะครับสามารถที่จะกระจายแร่ธาตุให้ต้นไม้ได้ หาอาหารได้นะครับ รวมกระทั่งไปถึงเรื่องน้ำ ตามแม่น้ำคูคลองต่างๆสามารถช่วยบำบัดให้น้ำ ไม่เน่าเสียได้เพิ่มออกซิเจนในน้ำนะครับ ครับผมนี่ก็คือการปฏิบัติงานสำหรับทีมงานของท่านรัฐกร อาร์ ดี สองห้าหนึ่งครับวันนี้ก็เสร็จภารกิจนะครับที่สวนของส้มโอคุณพี่สุพัชชาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวภารกิจหน้าต่อไปก็ติดตามกันต่อนะครับสำหรับคลิปดีๆอย่างนี้นะครับ ช่องทางดีๆอย่างนี้อย่าลืมติดตามนะครับดรกร Channel ครับพบกันใหม่ครับ
อันนี้มันได้แต่พอผิว รสชาติดีขึ้นจากเดิม
อืม
อยู่เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี